สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่กลุ่มผ้ามัดย้อมสีมายา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวิธีการทำผ้ามัดย้อมสีมายากันนะคะ ตามมากันเลยค่ะ
กลุ่มผ้ามัดย้อมสีมายานั้นเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีชื่อว่า กลุ่มสีมายา กลุ่มที่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติจากพืชพันธุ์ในพื้นที่ กลุ่มสีมายาเกิดขึ้นจากกลุ่มผู้หญิงในชุมชนที่อยากรวมตัวกัน สร้างรายได้ ด้วยการใช้วัตถุดิบธรรมชาติในพื้นที่ เช่น เปลือกไม้ใบไม้ และเปลือกผลไม้มาย้อมผ้า คำว่า สีมายา หมายถึง สีที่เกิดจากธรรมชาติ แต่ก็มีลวดลายที่สวยงาม สีมายาสีจากธรรมชาติที่มีชีวิตและจินตนาการ กลุ่มชุมชนของผู้หญิงที่รวมตัวสร้างงานศิลป์จากพืชพื้นถิ่น เริ่มจากการมัดผ้าเพื่อสร้างลวดลาย วิธีมัดจะกำหนดลวดลายบนผ้าหลังย้อมเสร็จ ลวดลายจะขึ้นอยู่กับความแน่นของการมัด และตำแหน่งที่พับค่ะ แต่ละคนสามารถออกแบบลายของตัวเองได้อย่างอิสระเลย แล้วเรามาย้อมสีกันเลย อันนี้เป็นสีจากดินที่เอามาจากในถ้ำ หลังย้อมเสร็จผ้าจะต้องล้างในน้ำสะอาดที่แช่สารส้มไว้ และพักไว้ให้แห้งในที่ร่ม เพื่อให้สีธรรมชาติติดแน่นและไม่ซีดง่ายค่ะ ลวดลายที่ไม่ซ้ำใคร คือเสน่ห์ของผ้าย้อมมือ ทุกผืนมีเพียงหนึ่งเดียวในโลก วันนี้พวกเราได้เรียนรู้ทั้งเรื่องราวของกลุ่มสีมายา และยังได้ลองย้อมผ้าด้วยตัวเอง รู้สึกสนุกและได้ความรู้มากเลยค่ะ ขอบคุณกลุ่มสีมายามากที่ให้เราได้สัมผัสงานศิลป์จากธรรมชาติแบบนี้